ดูเหมือนว่าจะเป็นฉันนะ อะไรรอฉันอยู่ล่ะ โอ้ยมะนาวงั้นเหรอ ทั้งเปรี้ยวแล้วก็ไม่อร่อยเลยอะฉันไม่อยากกินนะ โอ้ไม่นะแอนนี่เธอไม่มีทางเลือก โอ้มันเปรี้ยวมากเลยอะโอ้ยเปรี้ยวจริงๆ เธอดิ้นได้ตลกจริงๆเลย ถ้าเธอได้ลองเธอตัวหัวเราะไม่ออกแน่ ฉันจะเปิดตู้เซฟ โอ้ว้าวฉันได้ค็อกเทลที่ทั้งหวานและก็อร่อยเลยอะมาลองกันดีกว่า เธอคิดว่าไงเท็ดอร่อยไหม ใช่ อร่อยมากเลย โอ้ ขอเถอะขอเถอะฉันขอให้ได้ของอร่อยนะ อะไรรอฉันอยู่ล่ะ โอ้ นาฬิกางั้นเหรอ แต่ทำไมฉันต้องใช้นาฬิกาล่ะ ฉันควรทำอย่างกับมันดีนะ โอ้ตรงปุ่มเขียนว่าหยุด ไหนลองกดสิ เกิดอะไรขึ้น โอ้แนนซี่ดูเหมือนว่าเธอหยุดพวกนั้นชั่วคราวล่ะ พวกเขาไม่ขยับเลย
My.
โอ้ นี่เป็นโอกาสของฉันแล้วที่ได้ลองค็อกเทลของเท็ด ดูน่ากินจัง แล้วรสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ อร่อยมากเลย ดูเหมือนว่าแนนซี่อยากเล่นอะไรสนุกๆอีกละ ฉันอยากเห็นแอนนี่ทำอะไรตลกๆสักหน่อยนะ กินมะนาวซะ ส่วนเท็ดสุดเท่ของเราจะกลายเป็นเท็ดดี้สุดน่ารัก ฉันแต่งหน้าให้เธอให้ดูที่สุดเลย เป็นไงล่ะ เข้ากับเธอมาก เอาล่ะแนนซี่ได้เวลากดให้ขยับแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค็อกเทลของฉันหายไปไหน เท็ดเธอตลกมากเลย โหอะไรเนี่ยมะนาวมาได้ไง โอ้ไม่นะ นี่มันคืออะไร